หน่วยบักใหญ่หนึ่งหมู่เจ้าเบิง ป๊าด โอ้โหป๊าดพุ่นน่ะ ดกแห้งดกดกคักดกแน่ ดกดกแห้ง นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พามาสตรอเบอรี่ เก็บสตรอเบอรี่ไล่นี่ไล่นี่ฟังพุ่น ฟังพุ่นที่แพทเคยพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บบักอืออันนี้ปีนี้เขาเจ้าเปลี่ยนเฮ็ดเป็นบักสตรอเบอรี่ฟังนี่แล้วก็ เป็นถั่วลันเตาอยู่หม่องพุ่นแล้วก็ ฟังพุ่นแล้วก็ปลูกอยู่ได้พี่น้องปลูกบักอืออยู่ได้ว่าวิสเดมได้คนนั้นสือเดี๋ยวโซ ค้าขาย
Ja.
แต่ว่าบ้านได้ใหญ่ปานใดพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อบัดนี้สิพามาเก็บสตรอเบอรี่ พ่อแม่พี่น้องพระเจ้าเบิ่งแดงจึงคืงอยู่ พุ่นน่ะ ป๊าดนี่ ลูกใหญ่ลูกงามเนาะ อืมเบิ่งติล่ะพุ่นน่ะ เดี๋ยววันนี้เลือกแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะ คนละไร่ก็สิไปเที่ยวก่อนเด้อจ้ะเด้อ งามคักพี่น้องเอ้ย อืม ไม้โอ้ยอะ ป๊าดอีอีแท้ นี่ป๊าดพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ เดี๋ยวต้องต้องส่ง ส่งอันที่อยู่ไปให้หมู่อัน หมู่โรงงานมาเก็บซะแล้วเขาเจ้าอยากไปเก็บแหม เที่ยวก่อนเนี่ยเขาเจ้าว่ามันไกลหม้องที่แพทย์ ป๊าด งามแฮง อืมสเม่วะอือแดงงามแฮง ซิมได้บัดนี้ซิม อืม มากอะอ้ายเอ้อ เดี๋ยวเพิ่นลดหุ่น คนเต็มไร่เลย มาแม่นสุ
Ja.
เอ้า ข้อยคือเปิดแกะถุงบ่ได้
Mm.
พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด โอ้โห สวยมากและแดงแบบ ลูกใหญ่มากเลยพี่น้องจ๋าป๊าดโถ ข่อยซิมอีกก่อนเด้อ อืม ฉ่ำมากเลย แซ่บ เดี๋ยว บัดนี้ สิไปเองได้อบัด อ้ายแล้วถ่ายให้บ่ค่อย คล้ายๆว่า แล้วถ่ายให้เราได้อยู่แต่ว่า เรานั่งนำเราย่างนำเราบ่ค่อยได้เพิ่นนั่น ป๊าดพ่อแม่พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งหน่วยนี่สุกจนว่าแบบ เห็นไหม หน่วยแบบนี้หวานฉ่ำแรงเด้อ หวานฉ่ำคักเด้อนี่ อือหืออืม คนเต็มไร่อีหลี
Hvad med den her?
เขาออกฮอตข่าวพุ่นเด้อพี่น้อง ว่าคนแบบว่า ลูกค้ามาหลาย ทุกมื้อเห็นไหม
Okay. Jeg har fundet tre jordbær.
มาถามสิ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอายแพทย์ไปแล้ว คนหลายแล้วเป็นส่งอันนี้ตัว พ่อใหญ่นี่ แล้วเป็นอยู่บ่ค่อยอันนี้ อืมหน่วยนี่แต่ว่าเน่าถิ่มพี่น้องเสียดายเนาะ เน่าแล้วได้นี่นี่
Og det den her, den, og den er ikke fin nok, den er lidt hvid.
ปาด พี่น้องจ้ะ เอ้ยหน่วยบักใหญ่นี่ เบิ่งติล่ะ โอ้โห
Den kan finde nogle gode, mor.
แล้วต้นเขาเจ้ารวมบ่ใหญ่ก็เอาซะโอ้ยนั่น
Hvad hvis der er nogen, der er mørke?
น้ำ
Må man gerne tage dem?
ป๊าด
Jeg mener, må helt færdig. Nej, nej, den var den.
คุณน่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง แดงจึ้งคืองามเนาะ เห็นไหม เราจะเอาแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวต้นเขาอีก สวยมาก
Må jeg tage bare den anden?
อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย โอ้ยอันนี้ถือหยังกินแล้วบ่นี่
Åh, prøv at se en stor mælkebøtte.
ดูดูลูกนี้สิพี่น้อง
Kig lige den her.
ผู้บ่าวหน่อย โอ้โอ้เพิ่นเก็บเพิ่นมาเก็บฟังแพทย์ อืมงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณน่ะผู้บ่าวหน่อย พี่น้องเอ้ยนี่ หน่วยใหญ่หน่วยแดงคักเนาะ ซิมอีกก่อน ซิมอีกก่อนพ่อแม่พี่น้อง
Kig lige den her. Altså, jeg har også fundet et kæmpe stort et, men det ser bare ikke så godt ud. Men jeg har fundet et kæmpe stort et.
ผู้ผู้บ่าวหน่อยเพิ่นขามมาเก็บฟังแพท ดีดี เก็บไปโลดบักหลา เก็บโลดบักหลาเอ้ย ปกติเพิ่นเฮ็ดเป็นแนวอื่นเพิ่นเฮ็ดเป็นข้าวเพิงข้าวโพดอีหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ป๊าดพู้นน่ะแต่ สุกแดงเต็มอยู่พี่น้องจ๋าเบิ่งเจ้าเบิ่งเนี่ย เป็นตาเสียดายแทนเพิ่นเนาะอันนี้แหมมันป๊าดเบิ่งเบิ่งหน่วยนี่ โอ้โหเอาหน่วยนี้ก่อน เหลือเอาหน่วยใหญ่ๆเลยเฮา พู้นน่ะ แดงเต็มอยู่หมู่เจ้าเบิ่งพู้นน่ะแดงเต็มเลยจ้า อือโพดโพเนาะ ป๊าด เบิ่งติล่ะเนี่ย อืม มันสุกจนมันฉ่ำเบิดแล้วเนี่ย เบิ่งติล่ะพี่น้องเนี่ย จั่งซี้มันฉ่ำนะเราเอาไปมันก็เสียเด้นี่ เขาเจ้าย่างไปข้างในไผบ่ย่างดอก อยู่แถวนี้ล่ะ แถวนี้ก็เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วเบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่ง แต่นี่ถ้ามันแก่จัดจัดงอมจัดจัดเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นก็มาเก็บนี่ เขาจ้างคนมาเก็บอยู่ได้นี่พี่น้อง เก็บไปเฮ็ดหยังหูบ่ไปเฮ็ดแยม ทำแยมจ้า ที่เป็นแก่จัดจัดนะนี่อุ้ยเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องเจ้าเบิ่ง สุกทั้งไอ้นี่เลยนะ ปาด อืม คุณนะ บักหำหน่อยคือบ่เก็บหน่วยนี่หน่วยใหญ่ๆ เพีย เบิ่งติล่ะ อุ้ยงามคักหน่วยบักใหญ่นึง แดงจึงคืงอยู่เบิ่งติล่ะ น้องพ่ออยากมาแต่ว่ากะ ยุง แฟนเพิ่นอัน เขาเจ้าว่าจบโรงเรียนรับหมวกไหมพี่น้อยเด็กน้อย พี่น้องเด็กน้อย ก็เลยอันนี้แบบว่า อันนี้ล่าขึ้นบ่ ทรงคือล่าขึ้นบ่บ่แมนบ่แมนล่า บ่แมน คันล่าบ่ขึ้นกับเข้าปาก เดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนเวียดนามมา มาถล่มไล่เพิ่น มาเก็บ ลูกค้าเพิ่นหลายอยู่แล้วถึงเฮาบ่บ่ส่งก็ได้เนาะ ลูกค้าเขาเยอะ คนมาเก็บเพิ่นบ่เต็มไร่อยู่ แต่ว่าเพื่อหมู่บ่ฮู้นะ เบิ่งติล่ะโอ้ยแดงเต็มเลยเนาะ แดงเต็มเลยจ้า อุ้ยเห็นดกดกแห้งพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่เบิ่งติล่ะ โอ้โห สวยมาก ดกสวยมากค่ะ อืม เพียอุ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเบิ่ง หน่วยนี่คือใหญ่คักแท้ ป๊าด อืม แดงคักแดงเอ้ยอันนี้ว้ายหน่วยนี่เป็นรูปแบบว่าแปลกมากเลยพี่น้อง เป็นสองงามเห็นบ่ สองแง่สองงาม ไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในก็มีลูกใหญ่ๆเต็มเลยนี่ เต็มเลยค่ะ โอ้ยหม่องนี้ข้างใน เบิ่งเด้อ พุ่น ป๊าด หอมมาก หอมหอมพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ย ข้ามไปฟังนั่นดู ผู้บ่าวหน่อยกับแม่เพิ่นไปแล้วเพิ่นเอาบ่หลาย เขาเจ้าเก็บข้าวเดี๋ยวเขาเจ้าก็ไปอันนี้นะ แก่เกินแกงแล้วนะ แบบว่า อันนี้แล้ว โอ้ย ดกก็ดก หลายก็หลาย ใหญ่ก็ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ลูกใหญ่มาก เบิ่งติล่ะ เปิดเปิดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน่วยนี่เด้อ ใหญ่มาก มันมีหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ มีหลายสายพันธุ์ นี่ โอ้พี่เปี้ยเปี้ยหน่อยมันสวยดี งามละโอ้ยหน่วยนี่ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องหมู่เจ้าคันบ่เห็นหน่วยนี่นำข่อยหมู่เจ้าสิแบบ มันยักษ์ใหญ่มาก มันยักษ์โอ้ยใหญ่บ่พี่น้อง ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้โห พี่น้องเบิ่ง หน่วยบักใหญ่หนึ่งหมู่เจ้าเบิ่ง ปาด โอ้โหใหญ่มาก ปาดใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีเลย <laughs> พุ่นนะเต็มกำมือเลย ปุ่มปุ่มเลยไหม สุดยอด เต็มเลยพุ่นนะว่าลูกค้าเพิ่นเยอะอีหลี เต็มฟังพุ่นก็เต็มพุ่นนะ อืม คนเวียดนาม หน่วยนี่บ่งามเก็บมาแล้วก็ต้องเอานะ หน่วยนี่มันหล่นแล้ว ไม่ใหญ่แต่ก็ สวยนะเนี่ย จะกินบ่แม่นหยังดอก พี่น้อง เจ้าเบิ่ง มันซ่อนแห้งอือหือ มองนี่นี่ ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นน่ะ แต่หน่วยใหญ่ๆแหม พุ่นน่ะปาด สุดยอดอีหลีเลย นี่ ดก ดกและแดงมาก ไอ้ยะ คืองามแท้นั่นน่ะเบิ่งติล่ะ อืม เลือกเอา สวยๆ อืม มาดามฟาดเรียบอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อแฟนข่อยแล้วสิไล่ให้เมื่อ เขาบ่เมื่อง่ายเด้อนี่ <laughs> มาดาม มาดามแล้วจัดเต็มตลอด พายเซ่ไปแล้วข่อย ไม่เป็นไรเราเก็บแล้วชั่งกิโลจ่ายเนาะ ไม่เป็นไร สวยงามที่สุดเลย เก็บข้าวเดียว เต็ม สิเต็มถุงแล้ว เก็บแป๊บเดียวนะคะเนี่ยดู พี่น้อง ลูกนี่ ลูกนี่กำลังงามบ้าน เอาแบบนี้น้ำเอาสีนี้น้ำ คุณน่ะแดงเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยมาเจ้าเบิ้ง ขับรถมาอันแฟนแพทย์ว่าพาดคนขึ้นหลายค่ะแท้บ่มีเหลือถึงเธอดอกเพิ่นว่าเพิ่นฝ่าวเว้าลัดเฮา อืมมีแต่ลูกใหญ่ๆเลย ดูสิคะเนี่ย ปาด อืม เห็นไหม เบิ่งเด้อ อืม โอ้ยพี่ มันเก็บจังใดคือถิ่มแต่หน่วยใหญ่ๆไว้ให้ข่อยแท้ แดงเต็มอยู่ <laughs> ไปว่าเขาอีกว่า เขาก็เหลือแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆแล้วมาดาม เพีย โอ้สวยมาก สวยสวย เออไหม นี่ล่ะ แดงเต็มเลย โอ้ยเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนมไปทางใดก็มีแต่บักสตรอเบอรี่เนาะพุ่นน่ะ แดงจึ้งคืงเต็มไหลเจ้าของเพิ่นย่างมาบอกเพื่อนชายแพทย์อัน เข้าไปข้างในพุ่นมันคอยสิง่ายได้หลายแบบว่าก็เลยว่าโอ้ยอยู่นี่ก็เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วนี่ก็แดงจึงคืงอยู่ นะหันไปทางใดกันแมนเบิดเลยมึงติล่ะพี่น้อง หันไปทางใดก็มีแต่เพิ่นเบิดเนาะ มาดามพ่อแล้วล่ะ มันหลายโพดพี่น้องจ้า มันหลายคักหลายแน่มัน มันบ่ไหวเด้ เนาะ มันไม่ไหวจริงๆนะเนี่ยเนี่ยดูสิคะเนี่ย พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าสิว่าจังใดแนมไปทางใดกันมีแต่สตรอเบอรี่เห็นไหม เนาะ หลายคักหลายแน่แหม คันบ่ออกจากไร่เนี่ยแพทย์เก็บ เก็บเบิดแท้ <laughs> บ่มีเวลาว่างมารับจ้างเก็บ เฮ็ดงานจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอามาเก็บจังซี่ล่ะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเอาจังซี่ล่ะดีแล้ว โอ้ย งามสุดยอดมีแต่หน่วยใหญ่ๆแหม นี่ ขนาดอยู่คนเก็บไปหลายแล้วได้นี่ก็ยังใหญ่ขนาดนี้ข้างในข้างสิใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าซอยเหลือเพิ่นไปเก็บเพราะว่า หน่วยหน่อยก็สร้างเพิ่นเนาะมันก็ มันก็บ่น้อยได้นี่มันก็ใหญ่คักได้นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆโอ้ย ปวดผู้บักงูบักแตงพุ่นน่ะแดงเต็มหมู่เจ้าสิว่าจังใด เฮ้ยเห็นไหม อืม คอยซิมอีกจักหน่วยนะเด้อ อืม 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 โอ้ย ปวดพ่อ อืม นี่แม่พ่อแม่พี่น้อง ปาดปุ่นน่ะ ดกแห้งดกดกคักดกแน่ ดกดกแห้ง ดกดก อืม เพียโอ้ย หน่วยนี้บ่ค่อยงามปานใดแต่ก็สิเอามีแต่หน่วยใหญ่ๆอันนี้คือกินไปแล้ว อืมปุ่นน่ะ เต็มอยู่ไหม เพื่อนชายเอ้ยจะปลูกได้คือดกแท้ เพิ่นกำลังดูแลลูกค้าอยู่ เฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่นเด้ เมียเราออกลูกก็ได้พี่น้อง อืม พูด โอ้ย โอ้ยโพดโพดพี่น้อง <laughs> เพียมูเจ้าเบิ้งมันเป็นตับตับอยู่แหมเอ้ยโพดอีหลีโพดแล้วบักยอแบบักอันสตรอเบอรี่เพิ่นเนี่ย ดก ดกและสวยมากมีแต่ลูกใหญ่ๆ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพียเบิ้งหน่วยนี่ยักษ์ใหญ่เนี่ยสิเน่าทิ่มแล้วเนี่ยบ่มีคนเอาเพิ่น ก็เสียดายเนาะ พี่เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากให้มาเก็บกินน้ำกันเด้อ เพียมึงมีแต่หน่วยใหญ่ๆว้ายตายแล้วตายแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย ดกและสวยมากเบิ่งพี่ล่ะป้าดติโทบักโม่บักแตงเนาะเอ้ยแตงจึงคืงอยู่ อืมเจ้าก็โพดแล้ว แดงเต็มอยู่ไหม ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องไปอีหลีแล้ว อยู่ดีไม่แห้งสุผูสุคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งบักสตรอเบอรี่นำกันมื้อนี้ มันเยอะจริงๆ คนก็เยอะสตรอเบอรี่ก็เยอะนะคะ เยอะและสวยมาก ปลูกยังไงให้สวยได้ขนาดนี้เนาะ นี่ ป๊าด เบิ่งติล่ะมีแต่หน่วยเพิ่นแดงๆเต็มเลยเห็นบ่ พี่น้องจ๋า เฮ้ยโพดโพบักโม่บักแตงเนาะ อือหือ สดแบบว่า กองจูนพูนเลยไหม เพื่อหวาย เดี๋ยวสิไป พาพ่อแม่พี่น้อง เจอกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวสิพาไปเก็บอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บบักกัน บักกันนั่น โอ้ยบักอีหยังล่ะ มาดามบอกบ่ออกเห็นบ่คุณน่ะ งงแน่บักสตรอเบอรี่มันหลายโพด มันเยอะและสวยมาก แดงเต็มไร่ สิพาไปเก็บไป ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาจ้าสิพาไปเก็บถั่วลันเตา นี่ก็งามขนาดนี้บ่เอาได้จังใดนะ <laughs> แฟนแฟนแล้ววะ สงสัยมันเมาเบิดไร่ละมั้งนี่ <laughs> บ่ออกมาจักเทื่อ แล้วบ่เข้ามาเลยได้พี่น้องแล้วเข้ามาแป๊บเดียว แล้วมาถือกล่องให้แป๊บเดียวแพทย์ว่าส่งเกเก๋กังๆไปโลด เดี๋ยวฉันจัดการเองผู้ใดเพิ่น <laughs> มาดาม อือ แดดแปลว่าแดดออกมาทางอันนี้เนาะไปละ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ยังเก็บต่ออยู่ด้วยนี่ ยังบ่ทันได้พอนะ <laughs> สิพอแล้วล่ะนี่ พอแล้วพอแล้ว